นิยายเสียงเรื่อง ใครปล่อยไอ้พวกนี้มาบำเพ็ญเซียนวะ บทที่ 21 ค้างคืน คุณหนูตระกูลซางกระตุกหางตาวางหนังสือลงต้อนรับทั้งสองเสียงเย็นชา ขอบคุณที่พาเสี่ยวลู่กลับมา ข้าชื่อซางเหยียน นกแก้วเห็นซางเหยียนราวกับเห็นผู้ช่วยชีวิต กระพือปีกจะหนีจากลู่หยางลู่หยางปล่อยมือปล่อยให้นกแก้วบินไปมาในห้อง คราวหน้าต้องระวังให้ดีโชคดีที่นกแก้วตัวนี้บินนวลอยู่แต่ในตำบลไท่ผิง ไม่อย่างนั้นถ้าบินไปที่อื่นคงหาไม่เจอจริงๆ ลู่หยางยิ้มเตือน ซางเหยียนมองการแต่งกายเรียบง่ายของทั้งสอง เห็นปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นผู้ท่องยุทธภพ ช่วยคนทำความดี การแต่งกายของลู่หยางและเถาเหยาเย่เป็นชุดที่ศาลาภารกิจของสำนักหวนเต่าแนะนำ แต่งแบบนี้จะได้แอบอ้างว่าเป็นผู้ท่องยุทธภพที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ท่าทีของซางเหยียนค่อนข้างห่างเหิน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะนิสัยหรือเหตุผลอื่น เสี่ยวลู่ก็กลับมาแล้วพวกท่านกลับไปเถอะ เถาเหยาเย่ขมวดคิ้วเรียวงามไม่ชอบท่าทีของคุณหนูผู้นี้ ลู่หยางทำเป็นไม่ได้ยินคำไล่ยิ้มพูด คุยกันหน่อยสิตระกูลซางต้อนรับพวกเราดีมากอาจจะให้พวกเราค้างคืนด้วยซ้ำซางเหยียนหัวเราะเยาะ ตระกูลซางต้อนรับพวกท่านไม่ได้หมายความว่าข้าต้อนรับ พวกท่านรีบไปเถอะออกจากตำบลไท่ผิงยิ่งดี ตำบลไท่ผิงก็ไม่มีปีศาจร้ายอะไร ทำไมต้องออกไป เจ้าก็ไม่ได้ออกจากตระกูลซางมานาน ไม่อยากฟังพวกเราเล่าเรื่องภายนอกหรือ ลู่หยางพูดซางเหยียนอึ้งไปไม่คิดว่าลู่หยางจะพูดเช่นนี้ น้ำเสียงอ่อนลงบ้าง สองท่านมาจากที่ใด ข้าไม่ได้ออกจากบ้านเกือบเดือนแล้ว จะเล่าเรื่องในยุทธภพให้ฟังได้หรือไม่ พวกเรามาจากสำนักเหวินเต๋า1ใน5สำนักใหญ่ล้วนอยู่ขั้นสร้างฐานพวกเรามาตำบลไท่ผิงครั้งนี้เพราะได้ยินว่ามีนกปีศาจรบกวนผู้คน ลู่หยางเล่าไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นเสียงของเขานุ่มนวลเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี ซางเหยียนได้ยินว่าทั้งสองอยู่ขั้นสร้างฐาน ดวงตาวาบแววยินดี สามคนคุยกันไปสักพักซางเหยียนถูกชีวิตผู้บำเพ็ญที่ลู่หยางบรรยายดึงดูด ทั้งเหาะเหินเดินอากาศก็อยากออกไปผจญภัยบ้างได้เห็นโลกกว้างใหญ่ ข้าอยากบำเพ็ญเซียนแต่บิดาข้าไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าการบำเพ็ญอันตรายเกินไป ถ้าเขาโชคไม่ดีตอนสำรวจสุสานโบราณ คงตายในสุสานไปแล้ว ข้าถามเขาหลายครั้งว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่ยอมเล่าให้ข้าฟังซางเหยียนพูดอย่างขุ่นเคืองนางชอบฟังเรื่องแปลกประหลาดแต่บิดาที่มีประสบการณ์ตรงกลับไม่ยอมเล่าให้ฟัง ลู่หยางรู้สึกในใจดูท่าหัวหน้าตระกูลซังก็เป็นคนที่มีเรื่องราวน่าสนใจ หัวหน้าตระกูลซังมีวิชาระดับใด ซางเหยียนราวกับนึกถึงท่าทางโอ้อวดของบิดา กรอกตา ฟังเขาคุยโวเองแต่ก่อนอยู่ขั้นฝึกลมปราณชั้น9ต่อมาเจอภัยพิบัติรอดมาได้อย่างหวุดหวิดวิชาตกต่ำลงมากอยู่ขั้นฝึกลมปราณชั้น4หรือ5เถาเหยาเย่พูดก็ยังดีตำบลไท่ผิงมีผู้บำเพ็ญไม่มากแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านที่แข็งแกร่งที่สุดก็แค่ขั้นฝึกลมปราณชั้น7ขั้น 4-5 ก็อยู่ได้สบายยิ่งหัวหน้าตระกูลซังยังมีพื้นฐานอยู่บ้าง ซางเหยียนถอนหายใจ แต่ข้าไม่อยากจำกัดอยู่แค่มณฑลชวีเหอ อยากออกท่องยุทธภพเห็นโลกกว้างที่แสนพิสดารนี้เจ้ากับข้าอายุไล่เลี่ยกันเจ้าเป็นผู้บำเพ็ญขั้นสร้างฐานแล้ว แต่ข้ายังไม่ได้ฝึกลมปราณเลย เถาเหยาเย่กำลังจะพูดปลอบอะไรสักอย่าง ก็ได้ยินผู้ดูแลจางเคาะประตู คุณหนูได้เวลาอาหารเย็นแล้วและสองท่านวีรบุรุษนายท่านกำชับมาพิเศษบอกว่าฟ้ามืดแล้วให้ทั้งสองท่านกินเสร็จแล้วค้างคืนสักคืนค่อยไป นายท่านภรรยาและผู้ใหญ่บ้านห่วงรอทุกท่านอยู่แล้ว ดีเลยไปกันเถอะ ลู่หยางรับคำ เถาเหยาเย่จะปฏิเสธแต่ถูกลู่หยางขัดไว้ เห็นไหมข้าบอกแล้วว่าคนตระกูลซังมีน้ำใจ จะให้พวกเราค้างคืนเขามีน้ำใจเช่นนี้ทำไมไม่รับไมตรี บนโต๊ะอาหารหัวหน้าตระกูลซังนั่งในตำแหน่งประธาน คุยกับผู้ใหญ่บ้านหวงอย่างออกรถ คนอื่นๆก็กินอย่างอร่อยแม้จะไม่เทียบเท่าอาหารในสำนักหวนเต๋า แต่ก็นับว่าอร่อย ผู้ดูแลจางและสาวใช้ยืนเคารพอยู่ด้านข้าง คอยปรนนิบัติ งานเลี้ยงจบลงอย่างสนุกสนานผู้ใหญ่บ้านหวงกลับบ้านลู่หยางและเถาเหยาเย่พักในเรือนตะวันออก ทั้งสองมีเพียงกำแพงกั้น เถาเหยาเย่ไม่ค่อยอยากนอนที่นี่ นางเป็นคนเลือกที่นอนมากนอกจากเตียงในถ้ำพักของสำนักหวนเต๋าที่นางนอนปุ๊บหลับปั๊บ ที่อื่นต้องนอนนานกว่าจะหลับ เถาเหยาเย่รู้ว่านี่ไม่ใช่นิสัยที่ดี ผู้บำเพ็ญต้องกินนอนกลางแจ้งอยู่เป็นประจำ นางพยายามปรับปรุงแต่ตอนนี้ยังไม่สำเร็จ พี่ศิษย์ลู่หยางนอนที่ไหนก็หลับได้ เถาเหยาเย่พูดกับตัวเองไม่รู้ทำไมหัวเราะเบาๆแล้วหาว วันนี้นอนเร็วดูท่าจะได้หลับสบาย เถาเหยาเย่พลันสะดุ้ง ไม่ถูก มีคนวางยาพิษ นางหมุนตัวจะหยิบร่มพันมายากางป้องกัน แต่กลับพบว่าพลังวิเศษในร่างเคลื่อนไหวติดขัด ยากที่จะควบคุม นางตกใจมีคนวางยาพิษโดยไร้ซุ้มไร้เสียง เป็นใครกัน นี่เป็นยาพิษที่ใช้กับผู้บำเพ็ญ อีกฝ่ายรู้ว่านางเป็นผู้บำเพ็ญแต่ยังกล้าลงมือ แสดงว่าต้องเป็นผู้บำเพ็ญเช่นกัน ในตระกูลซังมีแค่2-3คนนอกจากหัวหน้าตระกูลซังนางไม่เห็นว่าใครจะเป็นผู้บำเพ็ญ เป็นหัวหน้าตระกูลซัง หรือว่ามีผู้บำเพ็ญที่มีขั้นสูงกว่านางจนนางตรวจไม่พบ พี่ศิษย์ลู่หยางเป็นอย่างไรบ้าง คำถามมากมายวิ่งผ่านสมองเถาเหยาเย่ในชั่วพริบตา ไม่ทันให้นางคิดละเอียดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆนอกห้อง ประตูเปิดออกผู้ดูแลจางเดินอย่างมั่นใจบนใบหน้ามีรอยยิ้มตื่นเต้นและโหดเหี้ยม เป็นท่าน เถาเหยาเย่ตาโตไม่คิดว่าจะเป็นผู้ดูแลจางใจจมดิ่งทันที ที่มองไม่ออกว่าผู้ดูแลจางเป็นผู้บำเพ็ญ แสดงว่าขั้นของผู้ดูแลจางสูงกว่านาง ในมือผู้ดูแลจางถือมีดถลกหนังแม้จะห่าง5 ก้าวเถาเหยาเย่ก็ยังรู้สึกถึงพลังอาฆาตหนาแน่น ไม่รู้มีคนตายไปกี่คนบนมีดเล่มนี้ วิญญาณอาฆาตท่วมท้น แสงจันทร์สะท้อนคมมีดวาววับสว่างจ้า ผู้ดูแลจางเลียริมฝีปากมองเถาเหยาเย่ที่ดิ้นรนไร้ผลราวกับมองเหยื่อที่ดุร้ายแต่ตกหลุมพรางแล้ว ผิวพรรณงามเหลือเกินข้าไม่เคยเห็นผิวที่ขาวผ่องมีเส้นสายงดงามเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนของสำนักหวนเต๋าข้าเจ้าจะยุ่งยากมากอำนาจสำนักหวนเต๋าแผ่ไพศาลข้าคนตัวเล็กๆจะกล้าแตะต้องสำนักหวนเต๋าได้อย่างไร ผู้ดูแลจางพูดพลางน้ำลายไหลเช็ดน้ำลายพลางพูดว่าแต่ผิวของเจ้างามเกินไปทำให้ข้าอดใจไม่ไหวเสี่ยงทำเรื่องบ้าบิ่นแล้วเจ้าก็สมัครใจพักที่ตระกูลซังโอกาสวางยาดีๆแบบนี้ข้าไม่คว้าไว้ก็โง่เกินไป ในอาหารเย็นมียาพิษเห็นเถาเหยาเย่ยังดิ้นรนผู้ดูแลจางแนะนำอย่างใจดีอย่าดิ้นเลยถึงเจ้าไม่โดนยาพิษก็ไม่ใช่คู่มือของข้าเจ้าเพิ่งเข้าขั้นสร้างฐานแต่ข้าเป็นขั้นสร้างฐานช่วงปลาย แม้จะพูดเช่นนี้แต่ผู้ดูแลจางก็ไม่ได้ประมาทผู้บำเพ็ญขั้นสร้างฐานของสำนักเหวินเต๋าไม่อาจดูเป็นผู้บำเพ็ญขั้นสร้างฐานทั่วไป ผู้ดูแลจางพูดเช่นนี้เพียงไม่อยากให้เถาเหยาเย่ต่อต้าน ยิ่งต่อต้านหนังกับเนื้อก็ยิ่งติดแน่นยิ่งยากที่จะถลกนี่คือประสบการณ์ที่ผ่านมา ผ่อนคลายสิแค่เจ็บนิดเดียวเดี๋ยวก็ไม่กลัวแล้วผู้ดูแลจางเลียมีดถลกหนังครั้งหนึ่งเข้าใกล้เถาเหยาเย่ ทันใดนั้นเถาเหยาเย่พลันลุกพรวดพลังวิเศษทั้งร่างไหลลื่นกำร่มพันมายาฟาดใส่หน้าผู้ดูแลจางอย่างแรง ผู้ดูแลจางมั่นใจในชัยชนะโดนตีจนตั้งตัวไม่ทัน ทำไมเจ้าถึงไม่โดนพิษจบบทหากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิดอ่านแปลกๆสามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับเพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน